ดู Did you know ไหม
Did you know คุณรู้หรือไม่
Did you know อ่ะ
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
อ่า
ทำไมท้องฟ้า
หนังสือเก่านะครับ นอกจากจะมีคุณค่าแล้วนะครับ ท่านผู้ชมลองดมหนังสือเก่าดูสิครับ อืม หอมน่าอ่านจังเลยนะครับ และเมื่อความเก่ามาเยือนครับ หนังสือเหล่านี้ก็ต้องถูกซ่อมแซมนะครับ และสิ่งที่ต้องมีอยู่ประจำบ้านก็คือ เรื่องของกาวครับ กาวซุปเปอร์กลูหรือว่ากาวตาช้างที่เราเรียกกันตามท้องตลาดนะครับ เราก็ต้องนำมาใช้ในการติดซ่อมแซมครับ ติดได้ทุกสิ่งอย่างนะครับ แม้กระทั่งมือของเราด้วยถ้าหากว่าเราพลาดพลั้งไป แต่กลับสงสัยว่าทำไมน้ำกาวมันถึงอยู่ดีมีสุขในหลอดไม่ติดไม่แข็งเลย และนี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ของเราในวันนี้นะครับ กับเรื่องของกาวซุปเปอร์กลูครับ
Did you know?
การที่ซุปเปอร์กลูไม่ติดกับหลอดที่บรรจุมันอยู่นั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับน้ำที่อยู่ในอากาศนะครับ ในอากาศของเรามีความชื้นอยู่ ส่วนในซุปเปอร์กลูนั้นมีส่วนผสมของสารเคมีที่มีชื่อว่าเอทิลไซยาโนอะคริเลต สารนี้จะแข็งตัวอย่างรวดเร็วเมื่อถูกบีบออกจากหลอดครับ เพราะมันจะไปทำปฏิกิริยากับน้ำในอากาศ ดังนั้นเจ้าซุปเปอร์กลูมันจะไปติดกับทุกอย่างเมื่อถูกบีบออกจากหลอด ไม่ว่าจะเป็นแก้ว โลหะ พลาสติก หรือแม้กระทั่งนิ้วของคุณถ้าไม่ระวัง ส่วนที่ซุปเปอร์กลูไม่ติดกับหลอดที่บรรจุมันอยู่นั้น ก็เป็นเพราะว่าในหลอดกาวนั้น อากาศหรือความชื้นนั้นเข้าไปไม่ได้ครับ เมื่อคุณซื้อซุปเปอร์กลูมา และยังไม่เคยเปิดมันออกมาใช้เลย มันก็จะยังคงสภาพที่เป็นของเหลวไว้แบบนั้น และมันก็จะไม่มีวันติดกับด้านในของหลอดเลย ตราบเท่าที่มันไม่ถูกความชื้นจากน้ำในอากาศ แต่เมื่อเปิดหลอดใช้แล้ว เราจะสังเกตว่ากาวที่อยู่ด้านบนของหลอดจะแข็งตัวครับ นั่นเป็นเพราะว่าไม่ว่าเราจะเก็บมันไว้ในที่แห้งๆขนาดไหน เราก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงความชื้นของน้ำที่ระเหยอยู่ในอากาศได้ และเพราะซุปเปอร์กลูติดของง่ายและเร็วแบบนี้นี่เอง ก็เลยทำให้มีปัญหาบ่อยๆนะครับ นั่นก็คือเจ้าซุปเปอร์กลูติดกับมือของผู้ใช้ แต่ก็มีวิธีแก้นะครับ เมื่อซุปเปอร์กลูหกเปื้อนบนนิ้วมือเราให้ปาดออก แต่อย่าใช้เศษผ้าหรือกระดาษทิชชู่นะครับ เพราะมันจะทำปฏิกิริยาทางเคมีระหว่างผ้าและกาว ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการไหม้หรือเกิดควันขึ้นได้ จากนั้นให้เอานิ้วมือที่ติดกันแช่ในน้ำอุ่นหรือน้ำสบู่ อย่าพยายามแยกนิ้วออกจากกันนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้หนังของเราหลุดออกจากกันได้ อย่าลืมนะครับ ท่านมีปัญหาเรื่องกาวติดเมื่อไหร่ ให้ปาดกาวออกก่อนนะครับ จากนั้นใช้น้ำอุ่นๆครับ ผสมน้ำสบู่แบบนี้ เอานิ้วจุ่มลงไปนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยได้เช่นเดียวกัน หรือไม่ที่บ้านมีน้ำยาทาเล็บไหมครับ ของคุณแม่หรือของแฟนก็ได้นะครับนำน้ำยาทาเล็บครับมาหยดทีละน้อยนะครับ เพราะในน้ำยาทาเล็บนั้นมีสารประกอบที่เรียกว่าอะซิโทนอยู่ ก็จะช่วยแยกกาวออกจากกันได้ครับ และนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้นะครับ ใน Facebook และ Twitter ที่ขึ้นอยู่นี้ หรือไม่ก็เขียนจดหมายมาถึงรายการครับ ติชมคิดถึงกันส่งมานะครับ ตามอีเมล address หรือว่าที่อยู่ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เช่นเดียวกัน Did you know วันนี้ลาไปก่อนนะครับ มันยังไม่ออกเลยนะครับ แต่ต้องสวัสดีแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ
Did you know คุณรู้หรือไม่